ขบวนรถเร็ว 171
จากสถานีกลางอภิวัฒน์ไปสุไหงโกลก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหัวลำโพงหัวลำโพงวันนี้เราจะไปสถานีกลางอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อด้วยรถเมล์ shuttle bus จากหัวลำโพง รถจะออกทุก 15 นาทีและทุกครึ่งชั่วโมงและทุก 1 ชั่วโมงแล้วแต่ชั่วโมงเร่งด่วน ขึ้นไปบนรถกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ สถานีกลางอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนั่นเอง ใช้เวลาเดินทาง 15 นาที รถจะมาส่งเราตรงประตู 4 เมื่อมาถึงแล้วเดินเข้าไปด้านในกันเลยประตู 4
ประตูทางเข้าหมายเลข 4วันนี้ผู้โดยสารเยอะพอสมควร ประตูทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นะคะ พอเราเข้าภายในอาคารแล้วซ้ายมือก็จะเป็นที่ขายตั๋ว ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นศูนย์อาหาร บริเวณศูนย์อาหาร มีน้อยไปหน่อย
เดินไปสอบถามขบวนรถต่างๆว่าไปที่ไหนกันบ้าง เดินตรงไปข้างหน้าค่ะ มีที่สอบถามเยอะเลย หรือเราจะเดินดูตารางยืนดูตารางตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรงดีกว่า
จุดจำหน่ายตั๋ว
ขบวนรถขาออกในวันนี้
สามารถสอบถามและเข้าไปซื้อตั๋วได้เลยค่ะ ขบวนรถขาออกสถานีกลางอภิวัฒน์เราสามารถมาดูตารางตรงนี้ได้นะคะว่าเวลาไหนไปที่ไหนประตูทางเข้าด้านในที่จะไปเข้าขบวนรถ เข้ามาในตัวอาคารก็จะมีร้านค้า ผู้โดยสารรอขบวนรถที่จะเดินทางในวันนี้ ร้านค้าภายในตัวอาคาร มีหมูหยองหมูแผ่นปลาทุบเนื้อทุบจำหน่ายนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านขนมดันกิน ขนมโปรดของเราช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยลูกชิ้น ซื้อก่อนขึ้นขบวนรถได้นะคะ ของกินทั่วไป อาหารว่าง ข้าวแกง ข้าวราดแกง เบเกอร์ แฮมเบเกอร์ บริเวณจุดพักคอย บริเวณตรงนี้ก็คือรถสายใต้สไหโกลก รถเร็ว 171 เวลา 13.10 นาฬิกา ผู้โดยสารเยอะมาก ยาวไปนู่น
ทางขึ้นชานชาลาหมายเลข 8 พร้อมแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณครับ Attention please. The rapid train number 171 to Suai Kolok is ready for boarding at platform number 8. Passengers can board the train at departure gate E.
เดินทางสู่ภาคใต้สไหโกลก ขบวนรถเร็ว 171 ผู้โดยสารเยอะมากๆ รถเร็ว 171 สไหโกลก
Attention please.
บริเวณรอบๆภายในสถานี
71 to Suai Kolok is ready for boarding at platform number 8.
ป้ายบอกเส้นทางสัญลักษณ์แต่ละประตูว่าเดินไปทางไหน
บริเวณนี้คือประตูหมายเลข 12 เดินออกมานิดหน่อย ก็รถ shuttle bus ก็จะรอจอดรอเราอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ ไปหัวลำโพงค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 15 นาที
รถจะออกตามเวลาที่ระบุตามนี้นะคะ ช่วงเช้าจะออกทุก 15 นาที และ 30 นาทีและ 1 ชั่วโมง หลังจากอยู่ที่ช่วงเวลาเร่งด่วนตามที่เอกสารแนบมานี้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆท่าน ขอให้มีความสุขกับการเดินทาง คนไทยรักกัน ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม
Attention please.
บริเวณรอบๆภายในสถานี
The rapid train number 171 to Sunaigolok is ready for boarding at platform number 8.
เจอกัน ใหม่จ้าวิดีโอหน้า
เราจะไปตลิ่งชัน